ก็เข้าสู่ซีซั่นใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฤดูกาลในประเทศของเราก็ผ่านไปผ่านไปตามกาลเวลานะครับผมเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับผมเรียกได้ว่าพายุในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็เข้ากันแบบทั่วหน้าเลยนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพที่ผมอาศัยอยู่นี้นะครับผมเรียกได้ว่าโดนเต็มๆครับโดนแบบโดนหนักมากเลยนะครับผมเอาเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับผมฤดูกาลในอนิเมะเนี่ยก็เหมือนฤดูกาลในโลกของเราที่เราอยู่กันปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เข้าสู่ซีซั่นใหม่นะครับผมกับฤดูกาล Fall สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมและผมเนี่ยก็มีอนิเมะเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆรู้จักกันไว้นะครับผมกับ kekkonsuruttehontoudesuka หรือแต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงหรอตัวอนิเมะจะเป็นยังไงจะน่าสนใจยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับผมโดย kekkonsuruttehontoudesuka เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะในซีรีส์ในชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับเขียนและวาดภาพโดยอาจารย์ทามามากิวาคากินั่นเองนะครับผมและถูกเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียนะครับผมในเว็บโชกาคุเซเนนมังงะแมกกาซีนนั่นเองนิตยสารรายสัปดาห์ของ Big Comic Space ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม และในรูปแบบมังงะเต็มตัวนะครับผมจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มและถูกปล่อยให้วางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมรวมถึงซีรีส์ฉบับ live action นะครับผมครับที่ฉายบน Amazon Prime ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมโดยอนิเมะที่ฉายบนทีวีซีรีส์เนี่ยจะฉายในซีซั่นสี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมหรือตอนเนี้ยที่กำลังจะถึงแล้วนั่นเองนะครับผมในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับส่วนวันฉายนี่ยังไม่แน่ใจนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมกับ เซเว่น ซี and Entertainment ได้ทำการประกาศนะครับผมว่าบริษัทนี้จะซื้อลิขสิทธิ์ในการทำมังงะเป็นรูปแบบภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับในฉบับ live action นะครับผมก็จะได้ผู้กำกับอย่างคุณเรียวมิยาวากินั่นเองนะครับผมเป็นคนเขียนบทแล้วก็ดัดแปลงนะครับโดยรวมนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมโดยซีรีส์เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ตอนถ้วนนะครับฉายที่ Amazon Prime นั่นเองนะครับของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ฉายตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบสอง จากที่ผมได้บอกตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับตัวเรื่องราวจะพูดถึงทาคุยะและก็ริกะนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่บริษัทท่องเที่ยวด้วยกันนั่นเองนะครับผมณกรุงโตเกียวนั่นเองนะครับผมและทั้งคู่เนี่ยก็โสดสนิทนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีความสุขนะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยก็เป็น introvert กันทั้งคู่นั่นเองนะครับผมแต่ชะตาเนี่ยก็เล่นตลกนะครับเพราะทางบริษัทเนี่ยต้องการพนักงานไปทำงานที่ประเทศไซบีเรียนะครับผมและเราพนักงานนะครับผมที่ได้ แต่งงานแล้วนะครับผมจะถูกพิจารณาเป็นกลุ่มแรกไม่ให้ไปทำงานที่ประเทศไซบีเรียนั่นเองนะครับผมริกานะครับผมที่ตัวของเธอเนี่ยไม่ได้อยากไปทำงานที่ประเทศไซบีเรียอยู่แล้วนะครับผมก็ไปจับพลัดจับผลูกับทาคุยะนะครับผมว่าทั้งคู่เนี่ยจะแต่งงานกันนะครับผมแต่งงานกันที่นี่เลยนะครับผมทั้งคู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำงานที่ประเทศไซบีเรียนั่นเองนะครับผมและประเด็นต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องราวสุดวุ่นวายเนี่ยมันก็ได้เริ่มขึ้นณจุดๆนี้นั่นเองนะครับ
私と結婚しませんか？
มาทางด้านตัวละครเอกกันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างฮอนโจจิริกะนะครับผมก็จะได้คุณไฮยามินซาโอรินะครับผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ยอฟอร์เจอร์จาก Spy Family นั่นเองนะครับผมมาให้เสียงพากย์ตัวของริกะนั่นเองนะครับแล้วคุณซาโอริเนี่ยก็ยังมีผลงานอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยูกิโนะจากยาฮาริหรือไม่ว่าจะเป็นยูเมโกะจากโคเซโรงเรียนพนันนั่นเองนะครับผมที่เขาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าการันตีผลงานหลายๆผลงานนั่นเองนะครับกระซิบนิดนึงนะครับผมคุณไฮยามินซาโอริเนี่ยเป็นนักร้องอิสระด้วยนั่นเองนะครับมีซิงเกิลเยอะมากนะครับลองไปฟังกันดูนะฮะแล้วก็มาที่ตัวละครเอกอีกหนึ่งตัวนะครับผมกับโอฮาระทาคุยะก็จะได้คุณคุมากาอิเคนทาโร่นั่นเองเจ้าของเสียงพากย์ไรออสนั่นเองนะครับส่วนเรื่องที่เหลือไม่รู้ครับผมไม่รู้จักครับผมรู้จักแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเพราะงั้นนะครับก็ดูตามหน้าจอนี้เลยนั่นเองนะครับ
別にぼーっとしてない。どうやって返事しようか考えてたんだ。
และทางด้านเพลงเปิดนะครับผมก็จะได้ Honey Work นะครับมาร้องเพลงเปิดให้นะครับผมโดยเพลงเปิดเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าคิไรคิไรนั่นเองนะครับผมแต่ผมเดานะครับว่าจะมีเพลงเปิดแบบฉบับอ่า special นะครับที่ร้องโดยคุณไฮยามินซาริออกมาอีกนะครับก็ต้องรอรับชมกันนะครับผมว่าอนิเมะตัวเต็มออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับส่วนทางด้านเพลงปิดเนี่ยก็จะได้โกฮูบินส์นะครับผมมาร้องเพลงปิดให้กับอนิเมะเรื่องนี้นั่นเองนะครับโดยเพลงปิดเนี่ยจะใช้ชื่อว่าเทสุริวะนั่นเองนะครับผมโดยทั้งสองเพลงเนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่มาใน พี วี นะครับผมหรืออาจจะใส่มาแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เช็คนะครับก็ถ้าเพลงเปิดเป็นยังไงก็รอฟังกันนะครับผมแต่ผมก็มีหวังเล็กๆนะครับว่าจะมีเพลง special แบบพิเศษ edition ของอนิเมะเรื่องนี้ที่ร้องโดยไฮยามินซาโอรินั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมสนใจมาตั้งแต่ปล่อย พี วี แรกออกมาแล้วนะครับจริงๆผมสนใจเพราะไฮยามินพากย์นั่นเองนะครับไม่เกี่ยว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 ครับล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่ผมคิดว่าพล็อตมันน่าสนใจดีนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามันธรรมดาเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะน่าสนใจอยู่นะเออพอๆกับไอ้กิมไมเซไตทสุเลยนะครับก็พอๆกันนะครับผมแต่ว่ากิมไมเซไตทสุเนี่ยมันจะเป็นอนิเมะที่มันแบบโอ้เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันนะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมีพูดถึงกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าผมไม่ขี้เกียจละกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรและจะพูดถึงอะไรก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
サプライズ。